สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะครับที่หกนะครับตุลาคมนะครับเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูอ้อยนะครับก็เป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ ซึ่งปลูกนะครับผ่านมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มย่างเข้าเดือนที่สี่เนาะก็อายุได้เก้าสิบกว่าวันนะครับ ท่านผู้ชมครับเหตุผลที่พาท่านผู้ชม พามาดูเนี่ย พาท่านผู้ชมเข้ามาดูเนี่ยก็ อยากจะบอกไว้แค่นะครับ ว่าเป็นระยะที่ อ้อยนะครับของเราที่ปลูกไว้นะถึงช่วงระยะนี้เนาะควร ควรได้รับการนะครับบำรุงนะครับ บำรุงยังไงบำรุงก็คือลักษณะการ ให้ปุ๋ยให้น้ำให้เต็มที่นะนะครับเพราะว่า หลังจากนี้ไปนะตั้งแต่เดือนที่สี่เนี่ยฮะไปถึงเดือนที่เจ็ดที่แปดเนี่ยมันเป็นระยะที่อ้อย เขาเร่งการเจริญเติบโตทุกส่วนนะครับไม่ว่า นะครับ ลำป้องนะครับกาบใบนะครับองค์ประกอบทั้งหมดของอ้อยครับ ระบบรากนะครับพวกเง่าพวกรากนะครับ กาบใบใบยอดอะไรต่างๆนะครับ แล้วกระทั่งลำต้นเนาะนะครับก็เป็นระยะที่เขา นะครับเป็นระยะที่เขาเรียกว่าอะไรนะตามภาษาวิชาการเป็นระยะก้าวกระโดดของเขาเนาะนะครับหลังผ่านมาได้สองระยะก็คือระยะ ตั้งต้นก็คือระยะนะครับเราปลูกนะเริ่มแรกเราปลูกแล้วระยะที่สองก็คือ ระยะเขาแตกกอเนาะนะครับช่วงนี้ก็เป็นระยะที่สามก็คือระยะ ย่างปล้องนะครับ คือเหตุผลที่พาท่านผู้ชมเข้า เข้ามาดูแล้วก็พิจารณาอ้อยที่เราปลูกนะนะครับนะครับ เราปลูกไม่มากครับท่านผู้ชมครับผมปลูกก็ประมาณร้อยกว่าหลุมเนาะร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบห้าหลุมนะครับ นะครับถ้าท่านผู้ชมมีอ้อยที่ที่บ้านเนาะนะครับถ้า มีอายุเท่าผมเนาะระหว่างช่วงนี้แหละนะครับ ย่างเข้าเดือนที่สี่เนี่ยฮะ อย่าลืมใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะครับส่วนปุ๋ยที่เราจะใส่เนาะ ก็แล้วแต่เราแหละครับ นะครับแต่ว่าผมจะเน้นนะครับ คือผมใส่หลักๆก็ผมจะใส่ปุ๋ยปุ๋ยหมักรองพื้นก่อนแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ พอเดือนที่สองเนี่ยผมจะใช้ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเนาะนะครับ ส่วนยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เรานะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็แล้วแล้วแต่เราเราจะเลือกเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ เหมือนเหมือนกับท่านผู้ชมบางท่านแล้วเนาะหรือหลายๆท่านเนี่ยที่ปลูกอ้อยจำนวนมากเนาะ นะครับอาจจะใช้ปุ๋ยเคมีนะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับ ในการพิจารณาที่จะนำมาใช้เนาะนะครับบางท่านอาจจะปลูกด้วย นะครับปลูกอ้อยแล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวอันนี้ก็ เป็นสิทธิของท่านเนาะบางท่านก็อาจจะใช้เคมีร่วมแล้วก็ใช้ปุ๋ยหมักร่วมผสมคลุกเคล้ากันไปนะครับก็แล้วแต่ เหตุผลของใครของมันเนาะแต่ว่าจุดประสงค์ก็คือนะครับอ้อยระยะเนี้ยนะครับควรควรจะใส่ปุ๋ย นะครับให้ปุ๋ยให้น้ำเขานะครับ ช่วงนี้ก็โชคดีหน่อยช่วงหน้าฝนเนาะแต่ว่า นะครับหลังจากนี้ไปผมก็ต้องหาปุ๋ยมาใส่นะครับเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของเขาให้ นะครับให้สมบูรณ์ไปทุกส่วนเนาะไม่ว่า ใบปล้องนะครับกาบใบนะครับยอดนะครับระบบรากระบบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ นะครับก็ฝาก นะครับ ให้ท่านสมาชิกหรือว่าท่านผู้ชมเนาะพิจารณาสิ่งจากสิ่งที่ผมพูดนะเนาะนะครับผมถ้ามันประโยชน์ก็ ก็น่าจะนำไปใช้เนาะหรือถือถ้าไม่เป็นประโยชน์ก็ ก็ก็ปัดทิ้งเลยนะครับผมนะครับยังไงผมก็ฝาก นะครับ ท้ายนี้นะครับผมก็ฝากนะครับช่วยนะครับ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อกำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเนาะ นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม